โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชสังกัดมณฑลฐานบกที่ 37 นะคะได้จัดการซักซ้อมแผนรองรับอุบัติภัยหมู่ประจำปี 2568 ค่ะโดยร่วมกับกลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็มีการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงากับรถจักรยานยนต์บริเวณถนนภายในค่ายเม็งรายมหาราชโดยมีผู้บาดเจ็บ 3 ราย ประกอบไปด้วยผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต 1 ราย ผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน 1 ราย และผู้ป่วยฉุกเฉินไม่เร่งด่วนอีก 1 รายค่ะ การซักซ้อมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและความชำนาญของเจ้าหน้าที่ในการรับมือกับอุบัติภัยหมู่ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเป็นระบบตามขั้นตามตอนที่ถูกต้องและปลอดภัยลดอัตราการเสียชีวิตและพิการของผู้บาดเจ็บก่อนนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการเตรียมความพร้อมในทุกๆสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ